ท่านประธานและท่านกรรมาธิการนะครับ ผมสมัครชาวพานันท์ทนายความครับ เรื่องนายบอสเนี่ยอยู่วิทยานี่นะครับ ผมเข้าใจว่าเดินทางกลับจากต่างประเทศไม่ได้ เนื่องจากว่ามีผู้อำนวยการกองหนังสือเดินทางเนี่ยแจ้งยกเลิกหนังสือเดินทางของนายบอสไปแล้วครับเลยกลับมาไม่ได้ครับ ผมจะส่งหนังสือนี้ให้กับท่านครับ
ขออนุญาตถามท่านทนายนิดเดียวครับในขณะนี้ระหว่างที่อัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยทั้งหมดนี้ท่านได้ใช้เป็นเอกสารในการขอคืนพาสปอร์ตหรือว่ายกเลิกหมายจับอะไรต่างๆได้หรือไม่อย่างไร ปัจจุบันเนี่ย
ยกยกเลิกพาสปอร์ตนะ แต่เรื่องหมายจับนี้ผมไม่ทราบรายละเอียด นะครับ
ไม่ไม่ใช่คำถามก็คือที่เมื่อกี้ท่านบอกว่าเข้ามาไม่ได้เพราะหนึ่งสองสามที่ท่านว่า
ไม่มีพาสปอร์ต
เข้าใจครับคำถามก็คือไม่มีพาสปอร์ตเพราะอะไร
ก็ทางนู้นคราวที่แล้วมีการสั่งแล้วหาว่านายบอสหนีไงฮะ
ครับเข้าใจก็คือตอนนั้นมีข้อกล่าวหาถูกไหมครับแต่ในขณะนี้อัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วเนี่ยผมเลยถามท่านว่าท่านได้ยื่นคำร้องขอคืนพาสปอร์ตหรือไม่
ตามหมายจับ อ๋อไม่ครับไม่ครับ
เพราะอะไร
ผมยังไม่ทำฮะผมยังไม่ทำ
ครับ ใครมีความเห็นไหมครับ